Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูกับช่อง ซาจิชาแนล V สอง นะคะทุกคน อ่ะ กับช่องสำรองของเราเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาปั่นเกมมาจองเวย์สองนะทุกคน ก็มาดูกันนะคะทุกคนว่ามาจองสองกับมาจองหนึ่งใครจะแตกดีกว่ากันนะคะทุกคน เออ ก็ที่ได้ลงไปก็คือ อ่า มาจองหนึ่งใช่ไหมทุกคน เออ มันก็แตกหนักอยู่นะคะ เออ แล้วก็รอบนี้เราก็จะมาลองมาจองสองดูทุกคนว่ามันจะแตกหนักเหมือนจองหนึ่งหรือเปล่านะคะ ขับทุนเก้าร้อยกว่าๆนะทุกคน เออ ก็มาลุ้นกันนะทุกคนว่าจะแตกมาหรือเปล่านะทุกคน ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องหนูด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะทุกคน มันก็จะไปแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่ลงคลิปนะคะทุกคน อ่ะ เราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
你的牌了哦，
ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะทุกคน กับทุนเก้าร้อยห้าบาทนะคะทุกคน
快点吧，我等的花都谢了。
อ่ะ ก็ เปิดโทรโบก่อนทุกคน ขอเบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันทุกคน รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะคะทุกคน คือวัดไปเลยนะ ไม้เดียวคือ
二条，
ถ้าแตกคือแตกไม่แตกก็จบทุกคน เฮ้ย เปิดฉากได้สวยนะ
五条，
อ่า อ่า สองร้อยทุกคน ยังมาไวต่อ
五条，
โอ้โห รองตัวแพง เต็มจอ บวกมาร้อยเจ็ดสิบสองนะคะทุกคน
五条，
เอาจริงๆ อุ๊ย
五条，
อย่างสวย
东园一点红，
สามร้อยหกสิบ
东园一点红，
ยังคอมโบต่อ อีเชี่ย ห้าร้อยหกสิบสอง ทุกคน
红，
เอาจริงๆอ่ะ มาจองอ่ะ ถ้าเราเปิดโทโบอ่ะ มันก็มีสิทธิ์จะเข้าด้วยนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็แนะนำทุกคน ถ้าสมมติว่าใครปั่นนะคะทุกคน ก็ให้เปิดโทโบด้วยก็ได้นะทุกคน
东园一点红，
รู้สึกว่าช่วงนี้อ่ะ เออ ถ้าเราเปิดโทโบอ่ะ มันจะคอมโบทุกคน
红，
เออ มันก็จะคอมโบให้นะ
二条，
คือยังไงอ่ะ มัน มันจ่าย มันจ่ายได้โอเคกว่าที่เราไม่เปิดโทโบทุกคน
二条，
ก็สลับสลับกันไปทุกคน เอา เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เออ แบบลองสลับกันไปดูทุกคน ถ้ามันไม่ค่อยแตกก็ปลุกปลุกมันให้มันตื่นหน่อยทุกคน
二条，东园一点红，
<laughs> ยังคอมโบต่อเนื่องนะ
全中。
โอ้โห บวกมาสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เฮ้ย ยังคอมโบต่อ โอเค บวกมาหกร้อยยี่สิบ เราก็เบ็ดห้าสิบยาวๆไปเลยทุกคน
二条，
ก็ไม่เพิ่มเบ็ดแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ เฮ้ย scatter ลงมา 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 ลงมา
东园一点红。
มาแล้วแต่ทุกคน ถ้าแตกคือไม้เดียวเราเลิกเลยนะคะทุกคน เป็นห้าสิบนะ ก็มาลุ้นกันทุกคน ตอนนี้อยู่ที่พันสามนะกำไร สี่ร้อยอุ้ยวายสามตัว
二条。
เอ้ยสี่ตัว อีเชี่ย combo ต่อ ลงพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ยังมาวายต่อนะทุกคน แล้วยัง combo ต่อเนื่อง ยังมาอีกทุกคน
东园一点红。
มาอีกไหม อือหือบวกวายมาอีก รองตัวแพง โอ้โหพันห้าร้อยพันห้าสิบไม่ใช่พันห้าร้อยดิ
全
อีเชี่ยคูณสิบแบบรัวๆเลยอ่ะ เชี่ย ทุกคน ไม้เดียวคือ คือยังไงวะ ช็อตนี้ช็อตเดียวทุกคน บวกมาแบบ combo รัวๆเลยทุกคน หกพันเจ็ดอ่ะ คือแบบ combo รัวๆแบบคูณสิบเลยนะทุกคน คือคูณสิบแบบยาวๆเลยอ่ะ อีเชี่ย ไม่เคยสุดขนาดนี้เลยนะคะทุกคน เออหกร้อยหกร้อยไม่ใช่หกพันเจ็ดร้อยห้าบาททุกคน ต้องขออภัยทุกคนที่พูดผิดนะคะ เออ ขึ้นมาแปดพันแล้วทุกคน ถึงหนึ่งหมื่นหรือเปล่า โอ้โห
东园一点红。
combo ต่อไหม สองจุดมา โอเค บวกไว้มาอีกสองตัวทุกคน อื้อหือบวกมาอีกห้าร้อยสิบนะคะ อ่ะ ยังไง โอ้โห สิบ
五条。
อ่ะ ไว้หนึ่งตัว ยัง combo ต่อ สี่ร้อยทุกคน โอ้โห scatter ที่จริงฟรีในฟรีนะทุกคน โอเคทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะคะทุกคน ก็ได้มาทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะทุกคน ก็คิดว่าจะถึง หนึ่งหมื่น แต่สุดท้ายก็ไม่ถึงนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เออ ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วทุกคน อันนี้คือกำไรแบบ คือกำไร แปดพัน อะ เอาจริง กำไร แปดพัน เลยนะทุกคน อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องหนูด้วยนะคะทุกคน
好歹让我吃一个嘛。
อ่ะ นี่คือช่องสำรองของเรานะทุกคน ฝากกดซับสไครบ์
西里的西
กันเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะคะ เพื่อไปแจ้งเตือนทุกๆคลิปนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้นะคะทุกคน เราก็จะมาทำให้นะคะทุกคน อ่ะ ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะทุกคน ซาจิชาแนล สอง นะคะทุกคน อ่ะเอาจริงๆอ่ะช่องนี้อ่ะ
我是要开了八杆。
เราก็จะลง เราก็จะลงคลิปแบบ ทุนเยอะนะทุกคนคือทุนหนึ่งพันขึ้นไปนะทุกคน
嘿，อีจริงเหรอ
แล้วก็ช่องหลักของเราคือจะเล่นทุนน้อยนะคะทุกคนอ่ะก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
กระบามมาตามมุสไลมุสุ